สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ วันนี้ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นร้านที่น่ารักนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยมากนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นชุมชนริมน้ำที่นะคะ มีประวัติยาวนานถึง 300 กว่าปีนะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่เรียกว่าชุมชนริมน้ำจันทบูรนะคะ หรือว่าโอทาวนะคะ ที่จันทบุรีค่ะ ก็ อันนี้นะคะ จะเป็นรอบๆรอบๆนะคะ สภาพแวดล้อมรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเดิน นี่ค่ะ จะเป็นร้านอาหารเมื่อกี้ที่เราเข้าไปทานอาหารเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินนี้นิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูบ้านนะคะ ได้ยินไหมคะ ก่อนที่เราจะไปดูบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเดินดู อะไรนิดๆหน่อยๆแถวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตึกนี้ เห็นไหม เนี่ย เขายังค้าขายแบบ ยังคงความเป็น เอกลักษณ์นะคะ ของเป็นชุมชนเมืองเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ บ้านพักประวัติศาสตร์นะคะ บ้านพักประวัติศาสตร์ Right now I am at Old Town Chantaburi. You see very old building. This is a very long story about 300 years already. It's so beautiful. And then we going around here. And see, have like small shop selling fruit and like a food like that. And then right hand, in the right hand is a river. You see river. River is over there. River. There is this one like a coffee, 20 baht. And like 20 baht all tea and coffee like that. And over there is a river. It's a river. See, this is very unique. And then the old town. อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะคะ ก็จะเป็นบ้านเก่าๆ The old town is like a 300 <laughs> more than 300 years, and then they are still make it more beautiful and slow and like a mix with modern and some still remaining the old things. อันนี้ก็จะสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านเก่าแก่ถึง300กว่าปีนะคะ เดี๋ยวเราพามาส่อง <laughs> เดี๋ยวเราพามาส่องตรงนี้อีกหน่อยนึงก่อนที่เราจะไปดูบ้านที่เราจะขายแล้วก็ปล่อยเช่านะคะ อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำน้ำแข็งใส อันนี้ค่ะ มันจะเป็นตึกเก่าแล้ว แต่เขา renovate ทาสีใหม่เป็นสีขาวครีมแล้วก็เป็นสีฟ้าครามอ่อนๆนะคะ ก็เป็นสีเทา อันนี้ก็จะเป็นตึกเก่านั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ทาสีให้มันเป็นสีแบบ สีน้ำเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลทองทองให้ดูเป็นเอกลักษณ์อะค่ะว่ามันมีอะไร อันนี้เขาทำน้ำแข็งใส ด้านขวามือนี่ก็ขายเสื้อผ้าอันนี้มีไอศครีมด้วยเหรอ ไอศครีม ขวามือซ้ายมือนี่ก็เป็นร้านจิวเวลรี่นะคะ ร้านจิวเวลรี่ ก็ที่จันทบุรีนี่ก็จะมีจิวเวลรี่เป็น gemstone นะคะ ก็เป็นพลอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใกล้กันเลยค่ะ ใกล้ๆกับ Gem Market นะคะ ก็ near Gem Market is called Old Town นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Old Town เหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าแบบข้างบนนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตึกแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหมือนเรามาย้อนยุคนะคะ <laughs> เมื่อ300 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นไม่รู้เกิดหรือยังนะคะ เกิดไปกี่รอบแล้วไม่รู้นะ ตอนนี้ อันนี้ค่ะ ก็จะมีให้มารถเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบไม้อะไรเนี่ย แล้วก็ตกแต่งด้วยลวดลายโบราณ มีผู้คนขี่จักรยาน มอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็มีผ่านแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูเล่นแถวนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เล่นแถวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นร้านเกี่ยวกับศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นคาเฟ่เหรอ เป็นคาเฟ่นะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ 45-50 นะคะ บาทนะคะ ก็ประมาณ €1 or $1 US is a coffee and tea like a cafe and over there selling banana fruit, see banana and sell like a dessert like that because they put something, you see it like that. I don't know. อันนี้ก็จะเป็นแบบไม้โบราณนะคะ แบบไม้โบราณแบบนี้ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาข้างหน้านิดนึงนะคะ ข้างหน้านิดนึง ที่จริงข้างในมีอีกนะคะ ที่จริงข้างในมีอีกนะคะ แต่ว่าเราเดินมา จะถึงถนนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ริมน้ำจันทบูรนะคะ อันนี้เลย ริมน้ำจันทบูรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมี <laughs> เรือ มีเรือเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ มีเรือด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ มีเรือเล็กๆแล้วข้างบนก็จะเป็น อะไรนะ ก็ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ ก็จะเป็น มีเจดีย์วัดอยู่ข้างบนด้วย พอตอนนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้มันเก่าแล้วตึกมันเป็นโบราณแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาทาสีปรับปรุงใหม่ ให้ดู สวยงามนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ปรับปรุงใหม่ให้มันสวยงามทาเป็นสีเหลืองอ่อน สีเขียว ให้คงความเป็นแบบเมืองเก่าอยู่นะคะ นี่ค่ะ แบบเมืองเก่าอยู่ อันนี้เป็นบ้าน อันนี้จะเป็นเข้าไปในหมู่บ้านอีกที เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็เราเดินไปเอารถนะคะ เดี๋ยวจะขับรถไปที่ บ้านที่เราจะรีโนเวทนะคะ แล้วก็ปรับปรุงนะคะ อันนี้จะเป็นแผนที่ค่ะ ว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง This is the map is showing what road and restaurant or like an important place, many things in Chantaburi waterfront อันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ ไม่ได้บอกนะ สถานีตำรวจ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเจดีอยู่ อันนี้เห็นเจดี เจดีตรงนั้นเห็นไหม เจดี ตรงนั้นก็คือเราอยู่ตรงนี้นะคะ We are here and I just walk around here but have very long road นะคะ อยู่ ถนนไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเอารถนะคะ และช่วงระหว่างเดินก็ ดูไปด้วยนะคะ ว่าบ้าน ว่าการตกแต่งเป็นอะไรยังไง ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมาอยู่จันทบุรีแล้วก็ ไปกลับไปกลับซื้อพลอยนะคะ ตลอดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ <laughs> ทุกอาทิตย์ก็ต้องมาจันทร์ใช่ไหมฉะนั้นอ่ะ เราจะไม่เช่าหรือว่าเราจะไม่เช่าโรงแรมแล้ว หรือว่าเราจะไม่เช่าแบบ ไม่พักโรงแรมอะไรเงี้ยเราจะเช่าเป็นเดือนไปนะคะเราจะเช่าเป็นเดือนเลยนะคะก็ติดต่อปูเป้เบอร์ 0909897810 นะคะเป็นบ้านนะคะบ้านทั้งหลังเลย หรือว่าจะซื้ออยู่เองไปเลยนะคะราคาเพียงล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้เขาก็จะขายอะไรอะขายก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยว9 บาทเองนะคะนี่ อันนี้ขายเพียง9 บาทเท่านั้นเองนะคะ This is a noodle is selling start at 9 baht 9 baht you know I'm hot now 9 baht and over there you see it's very old <laughs> and then แล้วก็เราก็จะเดินไป ต่อไปที่เดิมแล้วก็ขึ้นไปเนินที่จะไปเอารถนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะ ละมุนจันทร์อะไร นี่ค่ะจิวเวลรี่ อ๋อนี่ข้างบนก็จะเป็นแบบเก่าอันนี้เขาไม่ได้ทาสีนะคะ เขาน่าจะทา แต่ไม่ได้ทาอีกรอบหนึ่งทานานแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็ทาใหม่อันนี้ทาสีใหม่ ก็ยังคงความเป็นไม้เก่าอยู่เดิม ก็สวยอยู่นะคะ คงความเป็นไม้เก่า อันนี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ยที่เขาทำน้ำแข็งใส อันนี้ก็มาทำข้างนอกน้ำแข็งใสแถวนี้ข้างซ้ายขวา ก็จะมี ของมีเครื่องทำ มีน้ำขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตึก อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบเนี้ย บ้านแบบเนี้ย บ้านแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายแบบเก่าหลังนี้สวยนะเห็นแล้วแบบมันสวยอ่ะดูดิเวลาเขาทำหลังคา สวยอยู่อันนี้เป็น ศาลเจ้าตัวเล่าเอี้ย นี่ศาลเจ้านะคะ แล้วก็ซ้ายนี่เขาน่าจะทำใหม่เป็นตึกเก่านั่นแหละแต่ว่าทาสีใหม่อะไรเงี้ยทาสีใหม่ก็สวย แต่ยังคงความเป็น โบราณ เป็นบ้านโบราณ300 กว่าปีเลยอ่ะ เขาบอก300 กว่าปีอ่ะ ตอนนั้นเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้น่าจะเกิน300แล้วในตอนนี้ อันนี้จะเป็นศาลเจ้านะคะ ขึ้นบาบนนี้เป็นศาลเจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอารถนะคะก็เดินขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เดินขึ้นมานี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ เขาจะมีวาดภาพ ก๋วยจั๊บ จะเป็นถนนเล็กๆนี่จะเป็นศาลเจ้านะคะ สนใจบ้านที่จันทบุรีนะคะ มีเพียง2หลังสุดท้ายนะคะ โทรเบอร์ 0909897810 นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันก่อน renovate นะคะ ก็ถ้าหลัง renovate ก็จะทาสีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไง เพราะว่าไม่ได้มาดู นานแล้ว เพิ่งมาต่อน้ำนะ เพิ่งต่อน้ำ เดี๋ยวก่อนไหนละ มาขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่นี่ เห็นไหม เดินขึ้นมาบนเนินนะคะ ฉะนั้นมันก็จะร้อนหน่อยนะคะ นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เราขึ้นมาบนเนินนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอารถก่อน อันนี้เป็นศาลเจ้านะคะ นี่ ศาลเจ้า นี่ค่ะ เดินออกมานิดเดียวก็จะเป็นถนนสายหลักแล้วค่ะ ถนนนี้ก็ซ้ายมือก็จะเป็น ตลาดพลอยแล้วนะคะ Left hand you go just straight, just 5 minute walk, you gonna see Gem Market. เดี๋ยวนะ Where is my car? Oh, my car is there. Oh, over there is a very good, very beautiful old, like the old temple. เห็นไหมก็จะมีป้ายบอกตรงนั้นเห็นไหม Gems Market Gem Market เนี่ย เดี๋ยวนะไปที่ป้ายก่อนนะคะ ไปที่ป้ายก่อน อันนี้ก็เป็นร้าน อาหารนะคะ ร้านอาหาร นี่ก็จะเป็น ตลาดพลอย Gem Market here นะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปไลฟ์ข้างหน้าบ้านอีกทีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงป้ายนี่นะคะ ตรง Gem Market นะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกนะคะ 15 นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ